จับกันแน่นๆนะคะนี่อีกคันหนึ่งไม่
เลสโมโม่ใช่ไหมคะ อร่อย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาไปชม 7 สัตตมหาสถานค่ะ ทั้งสถานที่จริงและจำลองนะคะ แล้วก็อีกหลายที่เลยค่ะ ก่อนรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เรา 3 คนด้วยนะคะ พระแท่นวัชระอาสน์หรือโพธิบัลลังก์ คือจุดที่พระองค์ทรงนั่งตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และเมื่อตรัสรู้แล้วยังทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่เป็นเวลาถึง 7 วันค่ะ อนิมิสเจดีย์ทรงยืนทอดพระเนตรไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ โดยไม่กระพริบตาเลยเป็นเวลา 7 วัน ทรงนึกถึงอดีตที่ได้ชำระกิเลสแล้วจนหมดสิ้น รัตนจงกรมเจดีย์ในสัปดาห์ที่ 3 นี้นะคะ พระองค์ทรงเสด็จเดินจงกรมอยู่ที่นี่เป็นเวลาถึง 7 วันเลยค่ะ รัตนคละเจดีย์สัปดาห์นี้นะคะ ทรงประทับอยู่ในเรือนแก้วที่เทวดาได้เนรมิตถวายค่ะ แล้วก็ประทับอยู่ที่นี่เป็นเวลาถึง 7 วัน เพื่อพิจารณาพระอภิธรรมค่ะ อาชาปาลนิโคตสถานที่จำลองค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของมหาเจดีย์พุทธคยานะคะ จากนี้ไปนะคะ เราจะพาไปชมสถานที่จริงกันค่ะ สถานที่จริงนะคะ จะห่างจากสถานที่จำลองประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ ณ สถานที่นี้ พระองค์ได้ทรงเสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชรามาเพื่อประทับใต้ต้นไทรหรือต้นอาชาปาลนิโคตค่ะ เป็นจุดที่นางสุชาดาได้นำข้าวมธุปายาสมาถวายพระพุทธองค์ก่อนตรัสรู้ค่ะ
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
สระมุจลินค่ะ สถานที่จำลองซึ่งอยู่ภายในมหาเจดีย์ค่ะ ไปชมสระมุจลินสถานที่จริงกันค่ะ โดยระยะทางห่างจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ 2 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากแม่น้ำเนรัญชรา 500 เมตรค่ะ ปัจจุบันสถานที่นี้นะคะ ไม่ได้เปิดให้เข้าชมเป็นการทั่วไปค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่างการบูรณะฟื้นฟูอยู่ค่ะ ราชายตนะ สถานที่จำลองอยู่ภายในมหาเจดีย์ค่ะ สถานที่จริงสุดท้ายนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ราชายตนะหรือต้นเกต เป็นสัปดาห์ที่ 7 สัปดาห์สุดท้ายหลังการตรัสรู้นะคะ พระองค์ทรงประทับอยู่ใต้ต้นเกต และมีพ่อค้าหนุ่มสองพี่น้อง ได้นำข้าวสัตตุผงสัตตุก้อนมาถวาย และได้ฟังธรรมจนเลื่อมใส จึงประกาศตนเป็นอุบาสกคู่แรกของพุทธศาสนาเลยค่ะ ในทริปนี้นะคะ เรายังได้ไปอีกหลายที่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ และนี่ก็เป็นบ้านโสติยพราหมณ์ค่ะ ผู้ถวายหญ้ากุศะค่ะ บ้านพราหมณ์นี้นะคะ ก็ติดกับฝั่งของแม่น้ำเนรัญชลาค่ะ ซึ่งสามารถมองเห็นเจดีย์พุทธคยาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้เลยค่ะ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เราก็ยังได้ไปที่วังมหันต์กันด้วยนะคะ
วังมหันต์
บริเวณภายในวังมหันต์ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังคงมีรูปปั้นพระพุทธรูปต่างๆนะคะ พระพุทธบาทศิลาที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปีเลยค่ะ ได้เวลาทานอาหารกันแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ในรถกระป๋อที่แบบว่า โอ้โห ต้องจับกันแน่นๆนะคะนี่อีกคันหนึ่งไม่ได้
มีเด็กอินเดียติดรถอยู่ด้วยนะข้างหลังรถ
สุดยอด เป็นไงคะบรรยากาศ
โอ้ซิ่งน้อยกว่ารถอินโนวาค่ะ แต่ก็แบบรับลมมาก
ทานอาหารเที่ยงกันที่โรงแรมสุชาตาค่ะ
เวจโมโม่ใช่ไหมคะ อร่อย เวจโมโม่ข้างในเป็นอะไร
อร่อยอ่ะ
มังสวิรัติเป็นผัก vegetable โมโม่
อ๋อโอเคโอเคอันนี้อาหารอินเดียนะอันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ
ข้าวมันไก่ ข้าวหมกไก่
ข้าวหมก อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะพี่
อันนี้อะไรนะปานีปานี
ปลานิลเหรอคะ
ปานี
อ๋อปลานิลอันนี้
มาซาล่า ปานีปานอม
masala chicken ใช่ไหม chicken masala แล้วก็นี่ข้าวผัด โอเค
วันนี้ได้ไปนั่งไหมเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ทำ
รอบนี้เราก็นั่งรถกระป๋อ
กระป๋อ อีกรอบหลายรอบหน่อยหลายรอบเลย
เราจะไปไหน
เราจะไป
โอทิเบต
โอ้หน้าเต็มจอเลย
เราจะไปโอทิเบตค่ะ
ไปกินชานะคะ
เป็น ขายชาคาเฟ่ร้านอาหารพร้อมกับช้อปปิ้งค้าขายของทิเบตเก่า
ซื้อหิน
อ๋อสรุปโอ้ได้สั่นมากเลย
เดี๋ยวตอนนี้ระหว่างทาง โอ้ ระหว่างทาง
ไอโฟนต้องมีแบบ iPhone 4 ป่ะ
กันสั่นกันสั่นอย่าสั่น
อย่าสั่นดิอย่าสั่นดิกันสั่น
อย่าสั่นนี่คือระหว่างทางที่กำลังจะไปเดี๋ยวพอไปถึงเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ถนนเขาไม่ถนนเขาดีมาก อันนี้จะเป็นถนนดีมาก
ถนนก็ดีมากเลยแบบสั่น
ดูแต่ละคนเนี่ย
ดูแต่ละ
แต่กล้องไม่สามารถที่จะ
ดึกตักดึกตักตามไปด้วย
ทำให้นิ่งได้นะคะต้องขออภัย โอ้โหแต่อยากให้รู้บรรยากาศเนี่ยดูสิ
แต่นี่ก็เหมือนทางไปวัดเราไปปะ
ใช่ใช่
เออก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่
อันนี้เรา
เริ่มจำได้แล้ว
แล้วนะ
กำลังจะไปตลาดทิเบตนะคะ
เออก็อยู่ใกล้ๆกันนะเนี่ย
สรุปว่าวันนี้ตั้งใจมาปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติน้อยมาก
ย่านทิเบตเก่า
ตั้งจิตค่ะตั้งจิต
โอเค อ่ะไหนๆก็มาแล้วเนาะ เดี๋ยวคืนนี้เราไปทำบุญใหญ่
พอดีไกด์กิติมศักดิ์เขาแนะนำว่าต้องไป
แต่ว่าเราทำบุญใหญ่ มากๆและรอบนี้ทำบุญเยอะมาก ก็ยังขาดแค่ว่าไม่ได้ปฏิบัติสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราคืนนี้ล่ะเราจะเริ่มละ
จัดเต็ม ปฏิบัติกันทีละนิดทีละนิด
เราจะเริ่มละ
ทีละ10 นาทีครึ่งชั่วโมงปฏิบัติทีละนิดทีละนิด
แต่ว่าเช้าได้ถวายข้าวมัทุปายาต สายๆก็ได้ถวายภัตตาหารเช้าได้ทำสังฆทานได้ทำกฐิน
10 โมงทำกฐิน
วันนี้เป็นวันที่ดีมากเพราะว่ามันขึ้น15 ค่ำวันพระเนาะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงด้วยแล้วก็เดี๋ยวเย็นก็จะได้เป็นบุญใหญ่ว่าโอ้
ลอยกระทงตอนเช้า ปิดทองค่ะปิดทองบริเวณองค์พระพุทธเมตตา
ได้ ซึ่งปกติไม่เปิด
ค่ะ นานที่
หลังจากที่ทานอาหารเที่ยงเสร็จนะคะ เราก็มาต่อกันที่คาเฟ่ทิเบตค่ะ
อันนี้คือเหมือนเมนูที่3นะคะ lemon ginger honey 50 รูปี 50 รูปีซึ่งไม่แพงค่ะ
นี่เมื่อกี้นี่เข้ามาไฟดับไปแล้วหนึ่งนั่งสักพักหนึ่งนี่พอเริ่มจะถ่ายวิดีโอดับอีกหนึ่งเป็นดับไฟดับสองครั้งแล้วเนี่ย
บ่อยมาก เพราะฉะนั้นเตรียมไฟฉายมาด้วย
ระยะเวลาเพียงแค่แบบไม่กี่นาทีดับสองครั้งแล้ว
นะคะ
เมนูอาหารแล้วก็อาหารที่ไม่แพงนะคะ แล้วก็เป็นท้องถิ่น
ตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่คือไฟดับนะคะ แต่ว่าเนื่องจากใช้แสงนะก็เลยพอสว่าง
วิธี
แต่ความจริงแล้วคือไฟดับ
มาเป็นแบบนี้เลย แก้วใสๆ แล้วก็มี honey อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ผสม เดี๋ยวจะคนให้ดูมันจะเป็นขิง
ต้องเติมอะไรไหม
ไม่ต้องเลยค่ะ คนเลย
ข้างล่างเป็นน้ำผึ้งข้างบนเป็นชา
ผสมอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีขิง เดี๋ยวเราจะเปิดดูด้วย มันจะมีขิงลอยอยู่ อย่างนี้
โอเค
และในวันถัดไปนะคะ เราก็ได้เดินทางไปที่เขาดงคสิริค่ะ ใครไม่ไหวนะคะ ก็สามารถใช้บริการเสลี่ยงได้เลยค่ะ ทางขึ้นเขานะคะ ก็จะมีความชันค่ะ โดยที่ช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นถนนที่ลาดด้วยซีเมนต์ค่ะ สลับกับบันไดนะคะ แล้วก็มีหินตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งถ้าเกิดจะมาที่นี่แล้วเนี่ย ควรจะต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อมระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ ถ้ำดงคสิรินี้นะคะ ก็เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ภายในถ้ำเป็นเวลาเกือบ 6 ปีก่อนการตรัสรู้เลยค่ะ
แค่รู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเป็นพุทธบูชา
ติดตามตอนสุดท้ายนะคะ กับการไปเขาคิชกูฏ นาลันทา และที่อื่นๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเรา 3 คนด้วยนะคะ